ดังๆเสียงดังๆสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอากวักก่อนกวักคือกวัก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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขาด้วย โอ้โห
ขาด้วย
ดูขาแม่แม่ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ action ด้วย เอา action รอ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 
อาจารย์ก่อนขาด้วย
ขาด้วย โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นี่เข้าโรงเรียนมาใหม่นะครับผม ชุดใหม่คนใหม่นะครับ คุณย่าคุณย่า คุณย่า <laughs> คุณย่ามาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมน้องทองเพชรนะครับผม มาจากสุรินทร์นะครับผม ไปเยี่ยมน้องสาวนะครับ <laughs> ก็เลยแวะมาเยี่ยมน้องทองเพชรด้วยนะครับผม เอาคุณย่า ให้ทองเพชรกอดหน่อย กอดถ่ายรูปหน่อย คุณกล้าไหม คุณย่ากล้าไหม บาดเสียวไหม นี่
ย่า
เอาคุณย่า เอาเชิญเชิญเชิญคุณย่า ไปใกล้ๆเลยครับ ฮะ ย่าน อุ้ยเจ้าของสร้างคือย่าน <laughs> คุณย่าก็กลัวนะครับผมกลัว กลัวงานแหลมๆของน้องทองเพชรนะครับโอ้ทองเพชรนะครับ เอา action หน่อย action หน่อยรอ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 ขา นี่ สุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลย เอาเอาคุณย่าเชิญนะครับคุณย่า
อืมบ่
เอาแม่ไปแป๊บนึงแป๊บนึงนี่พ่อไหวก็ต้องเชิญนะครับ รับประกันนะครับคุณแม่
ท้องท้องทางนี้ทางนี้
เอา เอามาชิดเลยครับ ชิดเลยคุณแม่ เอาใกล้ใกล้ใกล้คุณแม่เดินไปใกล้ชิดกอดกอด
ชิดเลยชิดเลย กอดดีๆฮะ
เออกอด action ดีๆเออตบตบลูบหัวสั่งนะ
อ่า ครับเออ
นี่อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
เออเอาคุณย่านั่งก่อนนั่งก่อน นั่งนั่งนั่งคุณย่านั่งก่อนนะครับต้องเชิญคุณย่ามานั่ง
นี่นั่งตรงนี้นะนั่งเข้ามาข้างในอีกเข้ามากระตึบมาอย่างนี้ไหม
เอาเอาคุณย่า คุณย่ามานี่มานี่เออนั่ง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 
อ๋อ
เอา นั่งนั่งคุณย่า คุณย่ามาจาก
ถอย
สุรินทร์นะครับมาเยี่ยมน้องสาวมาเหนื่อยๆนะครับ เอาทำไงลูกนั่งดีๆคุณแม่คุณแม่หันมานี่
ค่อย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 
ค่อยๆคุณแม่เออค่อยๆเออนวดนวดนวด เออ
พอพอพอจ้า
<laughs> พอแล้วคุณย่าคุณย่าดูดูดูคุณย่าดูอาการคุณย่านะครับ
ไม่รู้ว่ามีแรงหรือจิตหนัก
<laughs> หักหมดแล้วโอ้สุดยอดเลย เอาเอานี่มาคุณย่าออกมานี่ก่อน เชิญมานี่ก่อน
ถอย
นี่ เนี่ยเอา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 ห่วงไปให้โชว์ โชว์เล่นหน่อยเอา
นี่นี่ทำอย่างนี้เดี๋ยวนี้
เอา
บนบน
เอาสูงสูง
บน บน
เอา เอาหมุนได้ไหม เอาหมุนได้ไหม
ทำไม่ได้
หมุนได้ไหม
ทำไม่ได้เราทำไม่ได้
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอา
ห้ามันยาว
ให้คุณย่าดูดูหน่อยครับหมุนดิดิ
หมุน
เออ
หมุนเร็ว
ดูดูดู
หมุน
ดูท่าโอ้โห หมุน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 โอ้โห งาก็ยาวยาว สุดยอดเลยน้องทองเพชรนะครับโอ้เอาเอา สุดยอดเอ้ยเก่งเก่งเก่งลูกเก่ง งายาวมากนะครับผมการเล่นห่วงก็ไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่างางายาวแล้ว ปกติน้องจะเล่นได้เก่งนะครับพอดีงายาวแล้วก็ทำให้ เอ่อเป็นอุปสรรคในการเล่นห่วงนะครับแม่ๆนะครับผมแต่ความรู้ความสามารถของน้องทองเพชรก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแม่ๆมีวิชานะครับนี่เริ่มใส่แหย่งแล้วนี่คือแหย่งนะครับ รับงานนะครับรับงานแห่ทั่วราชอาณาจักรนะครับไม่ว่าใกล้หรือไกลนะครับผม ใจถึงนะครับ เรียนเชิญได้แม่ๆนะครับผม เอา เดี๋ยว จะพา น้องทองเพชรนะครับเดินนะครับผม <laughs> ไปไปกันเลยลูก นะครับผม ก็เจอช้างพลายอีกเชือกนะครับ ช้างใครนะครับไม่รู้นะครับ ไปใกล้ๆก่อนนะครับ โอ้โห หนุ่มสุรินทร์นะครับหนุ่มสุรินทร์ กำลังเดิน ออกกำลังกายนะครับแม่แม่ ทองเพชรกลัวหรือเปล่า ทองเพชรเรา ผมก็กลัวเหมือนกันนะหนุ่มสุรินทร์กลัวทองเพชร เจอช้างอีกเชือกแล้วครับแม่แม่ ไปดูก่อนนะครับว่า ช้างใคร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช้างใครน่ะ <laughs> เฮ้ย นี่คือเจ๊ไพนะครับ โอ้มาจากไหนคนเป็ก ฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยว มาจากทำงาน เวรคุณใช่ไหม โอ้เวรขายของนะครับผมดูแม่แม่นะครับเจ๊ลำนะครับมาดู อาการเจ๊ลำนะครับท้องหรือเปล่านี่
กี่รับสาย
เฮ้ยไม่ใช่เจ๊ลำบ่ อุ้ยเจ๊ไพ ผมก็ มันมันเหมือนกันมากผมเลยนึกว่าแฝดนะครับแม่แม่ นึกว่าแฝดนึกว่าเจ๊ลำพูนนะครับที่ไหนได้เจ๊ไพนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหน้าหันหลังนะครับผมโอ้ทักทายนะครับผม เออจะกลับแล้วใช่ไหม ครับผมไปกันเลยครับเอ่อถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีก สถานที่หนึ่งนะครับนี่คือหอชมดาวนะครับผม ชมทิวทัศน์นะครับผม นี่ครับผม ก็ได้ปรับปรุงนะครับผมมีสปริงเกอร์นะครับในการรด เอ่อ หญ้านะครับให้เขียวชอุ่มนะครับให้ดูสวยงามนะครับแม่ๆนี่คือ หอ ชมวิวนะครับผม แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ มาเที่ยวชมได้นะครับผม ที่ศูนย์คชศึกษานะครับผมหมู่บ้านช้างนะครับบ้านตะกลางนะครับผมนี่ คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม นะครับผมทองเพชรก็เดินไปแล้ว ครับผม ก็มาถึงนะครับผมศาลประกำนะครับผม ลานวัฒนธรรมนะครับผม นี่คือ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมหมู่บ้านช้างนะครับ เป็นเอ่อลานกว้างนะครับ สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนนะครับผม ผมจะพาแม่แม่ เอฟ ซี ไปเจอแม่ค้านะครับคนสวยอีกท่านหนึ่ง
เอาค่าแตงโมให้ไม่ใหญ่นี่
อะไรจ๊ะ
ค่าแตงโม
ค่าแตงโม โหติดต่อได้เลยนะครับติดต่อแม่ใจเองนะครับ เอาไม่ไปดูอันนี้บ่ งานปลาไหลวันนี้ ไม่ได้ไปวันนี้ไหนว่าจะไป
ผมมีผู้ใดเบิ่งสาก
โง่เลย
สวัสดีค่ะ
เออนี่นี่นี่อุ้ย
อันนี้ติ๊บแม่ไม่ใหญ่
โอ้มีติ๊บด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ครับผมแม่นะครับมาแล้ว
แตงโมแตงโมค่ะแตงโม
นี่คือร้านของหญิงนิ่มนะครับร้านหญิงนิ่มนะครับ
ค่ะโอ้มาตอนมาตอนแรงคือสิมีหยังโสดหู
ขายดิบ ขายดิบขายดีนะครับผมได้กลับเอ่อทีหลังนะครับ
สองทุ่มทุกวัน
<laughs> นี่ครับผม เอ่อ อนุสาวรีย์พระพิฆเนศนะครับผม น้องเพชรก็มา ขอพรนะครับ
กราบกราบดีๆกราบกราบผมกราบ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 ผมกราบกราบ
เอากราบลูกกราบกราบ กราบ กราบหนึ่งกราบสองกราบอีกครั้งสามครับผม
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขอพรให้ทองเพชรเป็นเด็กดีนะครับผม
ครับผมดังๆ ครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
เป็นที่นิยมนะครับผม แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ <laughs> เป็นขวัญใจแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม <laughs> ให้เหมือนพี่บัวนะครับผมบารมีพระครูประกำปกปักรักษาทองเพชรนะครับให้ทองเพชรเป็นเด็กดีนะครับผมเอาทองเพชร action หน่อย
โอ้สูง action ขาด้วย
action ขาด้วย
ขาด้วย
นี่หล่อๆนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับน้องทองเพชรนะครับผม เจอแล้วครับผมนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวทองเพชรจะโชว์ความสามารถนะครับ
น้องๆเที่ยวเที่ยวจะ ดูว่าใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปติดต่อนะครับทองเพชร ไปโชว์ความสามารถให้กับ นักท่องเที่ยวได้ชมกันก่อนนะครับหลังจากเข้าโรงเรียนมานานแล้ว เพชรทักทายหน่อยเพชร อ่ะกวักกวักกวัก ทองเพชรทักทายนะครับกวัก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 โอ้เรียกคน เรียก เอฟ ซี นะครับ โอ้ไม่ลงมาจากรถนะครับเนี่ย <laughs> ว่าจะโชว์ความสามารถให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันก่อนนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวไม่ไม่ลงมาเลย <laughs> เสียดายทองเพชรจะได้โชว์ความสามารถนะครับ ไม่มาเลยวันนี้ทองเพชรว่าจะโชว์ความสามารถนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว มาใหม่นะครับ ไปกันเลยครับ รอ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 
ยายถอยยายถอย
สวยสวยสวยเออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับโอ้หน้าเหมือนพ่อมากเลยปีใหม่เอา action หน่อยใกล้ๆกันหน่อย เออโอ้เกือบเท่ากันแล้วเกือบเท่ากันแล้ว
บน action บนทุ่งขาด้วยบน action ขาด้วยเอานิ่ง
อ่ารอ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  นี่เออทักทายนะครับเออเออ
เอ้ยผลเสียบายแต่กล่องมัน
เออผู้สาวผู้สาว พี่สาวนะครับผมนี่เป็นลูก
นั่ง
เป็นลูกเชือกแรกของพ่อเงินนะครับ เออ
อ๋อ
หน้าออกไป
ทองเพชร
หางเงินดุกเลย
หางดกเหมือนกันเลยเอาใครใครหางดกกูกัน
กูปีใหม่แล้ว
ใช่บ่ปีใหม่ยาวนะครับ
อาจจะดูขอกันแหละแต่
เออปีใหม่ยาวกว่า ดูครับหางนะครับหางหางนี่จะ จะจะยาวเกือบเกือบเท่ากันนะครับปีใหม่ก็ หางสวยนะครับทองเพชรก็หางสวยเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้พี่ปีใหม่นะครับเดินเป็นเพื่อนนะครับผม ไปกันเลยครับ
เปล่าบ่ได้จะน้อย
แม่นอยู่
เออ
ยังว่ามันสิออกสัตว์
นี่ครับผม
โตได้บ่เล่นง่า
วันนี้ได้มีโอกาสเดินนะครับผมกับพี่ปีใหม่นะครับ พ่อเสมนะครับผมพ่อเสม พ่อเสมก็ช้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ไม่มีเวลาเลย
เราเห็นมาตัดหญ้าเสร็จสิบโมงนะครับ
ครับผมโอ้เหมือนเราเลย
มื้อเช้าไปสแกนลายมือบ่ได้จักเที่ย มือลาย
<laughs>
ไล่ได้ลงมาเปลี่ยนแม่บ้านไปสแกน
เออ
บ่ผ่านเนาะมือมันหมู่บ้าน อันแกะสังกะสีออกจากกันเสาดอกเห็ดนั่นแหละ
อ๋อ ดอกเห็ด
มันแห้งเด้บัดนี้
อืม
แกะออกก็ยาก เอาตะแลงตอนเขาสิได้หางยังวังวัง
นี่ครับผมก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยนะครับสีดองเงินนะครับ สีดองเงิน
นี่ไหนมันก็สิได้เจาะแล้วก็มาพับพับ
มากับหาหยิบปากมันไปก็ได้
บริเวณบ้านของ พ่อวอยนะครับ แม่ทับทิมนะครับนู่นแม่ทับทิม
ทำไปเลยครับวันนี้
คำพอดีใช่ไหม โอ้เดินคู่กันมีสง่ามากเลยครับดูหางแต่ละอันเดินคู่กันหน่อย
นี่เหลือ
โอ้โหหางนะครับผม
มาสอง
สอนหางนะครับ ดูน้องเพชรก็ยาวเหมือนกันนะครับยาวหนาเหมือนกันนะครับแต่ ความยาวในสู้พี่ปีใหม่ไม่ได้นะครับ
แล้วก่อนก่อนนั้นก่อนมาซื้อ
ก็บรรยากาศนะครับผม ยามมื้อแลงนะครับ
ยังไม่เลย
บรรยากาศตอนค่ำนะครับ
เออเนาะแรกก็ว่าสิบ่หางยากเพราะเห็น โอ้ยตกใบมาก
เอา bye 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 น้องทองเพชร bye bye พี่ปีใหม่หน่อย
บนกวางดีๆบนสูง
เอาเอาเอา bye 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 bye
เอาไปเลย
เออ bye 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 เออโอ้โหอ่ะ
กวางดีๆกวางดี
bye bye พี่ปีใหม่เอา
ไอ้ปีบายบายเป็นบ่นั่น
โอ้โหทักทายกันกันก่อนจะกลับนะครับ
บายบายบายน้อง บาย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 มึงบายน้องมึง
เออ bye bye เออ
กวางดีๆ
บายบายบายดีบ่ได้แจ็คเสียบายบายบาย
เออสุดยอดเลยครับ
บายอย่าไปจบปาน
ดีๆกวาง
บาย
<laughs> โอ้ยเอาทักทายเท่านี้แหละโอ้โหพี่ปีต้องอันนี้ก่อนนะพี่ปีตื่นเต้นพี่ปี
บาย อย่างเดียว โอ้ยถ้าเก่าหมู่เราอยู่บ้านก็ดีเขา
แยกกันแล้วครับผมครับผม ก็ถึง
ครับ
เอ่อบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อาขออนุญาตให้น้อง
เตรียมเอาแย่งลง
ชิมหน่อยครับผม
อ๋อย่าย่าย่ามาจากไหนนี่ นะครับผม นี่คือหญ้าจากซุ้มหลังคาเขียวนะครับแม่แม่นะครับผมเป็นหญ้านะครับผม ที่ให้น้องทองเพชรนะครับต้องขอขอบคุณซุ้มเขียวมากนะครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับลูกครับ นี่รอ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  ฮะ นะครับผมก็เตรียมเอาแหย่งลงนะครับผมถอดชุดออกนะครับ นี่ให้คุณชินกับรถนะครับ <laughs> นี่
ต้องฝึกชิดด้วยครับ
ต้องชิดใช่ไหม
ครับผม
นี่ครับผม ดูนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย